หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละสองร้อยสามสิบเก้าบาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย อำเภอหางดง KICK OFF โครงการเมืองสะอาดถนนสวยดอกไม้งามสมุนไพรวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เก้านาฬิกาณตลาดสดเทศบาลตำบลหางดงนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้เกียรติเป็นประธานการจัดกิจกรรม KICK OFF โครงการเมืองสะอาดถนนสวยดอกไม้งาม อำเภอหางดงโดยมีนายชลิตทิพย์คำนายอำเภอหางดงกล่าวรายงานถึงรายละเอียดการจัดกิจกรรมจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมสองเส้นทางได้แก่ หนึ่ง เส้นทางถนนสายหลักตั้งแต่ถนนหน้าที่ว่าการอำเภอหางดงถึงตลาดสดเทศบาลตำบลหางดงประมาณสี่ร้อยเมตร สอง เส้นทางถนนสายรองถนนท่าขี้เหล็กเชื่อมต่อไปยังอำเภอสารภีระยะทางประมาณเจ็ดกม โดยการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาหางดงกำนันอบตขุนคงและศพแม่ขาผู้แทนบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติและผู้แทนบริษัทสายสื่อสารโทรคมนาคม และพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอหางดง สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน